มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันครับ เด่นปั้นไปข้าวนึงไงล่ะ <coughs> ข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ยมันก็คิดพอว่าเอ้ย เอาถ่ายคลิปไว้กันนะวางสีนะครับพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมามื้อนี้ พามากินข้าวสวยครับมื้อนี้ บ่ได้กินข้าวแลงบ่ได้กินข้าวเช้านะครับพี่น้องมากินข้าวสวยยามบ่ายๆบ่ายๆกับบ่ายๆครับสบายแก่ๆนะครับพี่น้อง มา ก็นี่ครับตำบักหุ่ง เนี่ยกับผักกาดจองผักพายเฮาในบ่อนี่นะครับพี่น้องแล้วก็นี่ครับ ส้มหมูที่เฮ็ดไว้พุ่นล่ะครับพี่น้องเอ้ยยังเหลือกินอีกนะครับพี่น้อง เฮ็ดไว้เรื่อยๆนะครับมันแซ่บ นะบ่หลายกินโลดพี่น้องเอ้ยกินไปครั้งนึงน่ะ
Wow.
<coughs> กินไป ได้ข้าวนึงแหละครับพี่น้องเลยไปเอามาตั้งกล้องถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งกันนะส่วนพี่น้องกินข้าว เจอกัน หิวข้าวแล้วครับพี่น้องเลยยังกลายไปหลังบ้านเรื่องผักพายแล้วก็ยุ่มๆมาโลด มากินกับตำบักหุ่งว่าซั่น <coughs> เด้อพริกเขียวในสวน มากินกับส้ม พริกกับส้มพอดีว่าสิกินเบิดบ่มื้อนี้พริกนะพี่น้องเบิ่งนำกัน ขึ้นหิวข้าวพี่น้องเลย ไปกินตำบักหุ่ง เห็น <coughs> ที่เอาไว้กินแต่ส้มล่ะ คุยตำบักหุ่งกับผักไผ่ก็เห็นดอกผักไผ่กำลังงาม นัว แซ่บ มาเลยครับพี่น้องมาเลยมากินข้าวนำกันครับ พี่น้องเบิ่งแล้วอ๋อคืออยากกินข้าวก็หากับข้าวมากินนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้โลดครับพี่น้องนี่ ถือเพิ่ง อย่าส้มหมูตอนเป็นไงว้ายจัดไปครับ น้ำพริกหน่อย สุดยอด บักพริกก็กรอบๆนะครับพี่น้องกรอบดีดี มีความเผ็ดจักหน่อยบ่เผ็ดแห้งนะครับ กินกับส้มเนี่ยกำลังดี อืม อืมครับ อืม กินข้าวกินตำส้มยามบ่ายยามแก่ๆพี่น้องเอ้ยกินตำส้มตำบักหุ่ง พอโตมีข้าวปุ้นนะครับพี่น้องเอ้ยมีข้าวปุ้นมาคุยนำนี่โอ้ยคัก กับตำบักหุ่งเนี่ย สีแดงๆเผ็ดๆเลยนะครับพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ก็อย่าไปตำหลายนะครับกินผู้เดียวตำน้อยๆพอดีแซ่บนะครับตำหลายกินมัน เหลือมันบ่แซ่บน้อยๆพอดีพอดี คัก แซ่บปากพี่น้อง เบิ่งว่ามื้อนี้สิกินบักพริก กับส้ม เบิดบ่นะครับบักพริกนี่ คือเก่านะครับพี่น้องคือไอ้กล้องเพิ่นได้กล่าวไว้ถ้าคนบ่เริ่มเบิ่งคลิปเราเบิ่งน้อยลงหรือว่าเพิ่นเบิ่งนี่กินบักพริกให้เพิ่นเบิ่งนะครับ จัดไป โอ้โห เอาลืมเอาน้ำมาพี่น้อง บ่เป็นหยัง ยังไหวอยู่ นี่ ไผ่คุยตำบักหุ่งคำใหญ่ๆ จัดครับพี่น้อง จำนำกันนัว
Wow.
น้ำปลาร้าเขาดีจริงๆ MUM นะครับมื้อนี้
Wow.
โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย เริ่มเผ็ดละบักพริกเริ่มทำงาน จัดไปพี่น้อง เผ็ดแล้วครับพี่น้องเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาน้ำมากินก่อนครับพี่น้องบ่ไหวแล้ว โอ้เผ็ดแห้ง โอ้ โอ้เผ็ดอีหลีนะครับพี่น้องเอ้ย ได้น้ำมาละ โอ้ คัก คักคักแน่ๆพี่น้อง ความเผ็ด โอ้สุดยอดสุดยอด ยังดีมีน้ำสดชื่นอร่อยอร่อยนะครับพี่น้อง โอ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดนะครับพี่น้อง บักพริกนี่จะสิเบิดบ่เบิดละ แต่น้ำมีจักปั่นนะครับพี่น้องนี่ก็สิลาพี่ลาน้องเลยสำหรับคลิปนี้โอ้บ่ไหวครับพี่น้องเผ็ดแห้ง นะครับพี่น้องอีกจักปั่น บ่นว่ามักหย่องเลยครับพี่น้อง กินบักพริก มันแซ่บอีหลีนะครับมันเข้ากันกับส้มไหม มันแซ่บมันแซ่บมันเข้ากัน ถ้ากินแต่ส้มเพียวๆก็ บ่ได้อรรถรสปานใดมันใส่บักพริกกลับเข้าไปนำแบบมันได้การ ตำบักหุ่งก็เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย พอดีกันครับ เหลือข้าวอยู่สองคำหน่อยๆ เอาจัดครับพี่น้อง ส้มหมูแซ่บๆกับพริกอ่อนๆกับพริกกรอบๆ ฟังเสียง คำสุดท้ายพี่น้อง จำน้ำตำบักหุ้ง คุยส้ม ยังมาแก้มบักพริกอีกนะครับพี่น้อง สุดยอดได้การนะครับพี่น้องเป็นอีกหนึ่งคลิป ที่นั่งกินข้าวแซ่บๆใส่ของหมกย่อมคือเก่านะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดีนะพี่น้องเขามีน้ำสดชื่นอร่อยอร่อยเนี่ย แก้เผ็ดนะครับพี่น้องมีน้ำสดชื่นอร่อยอร่อยโอ้ได้การนะครับ อ่ะส้มก็ได้เบิดตำบักหุ่งก็ได้เรียบร้อยนะครับปั้นข้าวปั้นสุดท้ายบางหันก็แล้วพอดี กินน้ำจังหน่อย ครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องเขาว่าเบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องกับการกินแบบง่ายๆสไตล์ของแซมพ่อบ้านอินดี้แท้ๆเลยนะครับพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย แซมพ่อบ้านอินดี้สวัสดีนะครับพี่น้องไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้านะครับโอ้คลิปนี้เผ็ดนะครับพี่น้องขอจบคลิปแล้วก็จิบน้ำนี่นั่งใต้ฮ่มย่อมไปจะข้าวนะครับพี่น้องก็ค่อยหาล้างถ้วยล้างชามนะครับ ไปแล้ว